สำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาสุขภาพแบบเหมาจ่ายทั้งผู้ป่วยในและผู้ป่วยนอก วันนี้ครอบครัวประกันจะมานำเสนอนะคะ แผน iHealthy Ultra ของบริษัทกรุงไทยแอคซ่านะคะ แผนนี้เป็นยังไงบ้างครับลูก
แผนนี้นะครับที่เราจะมาแนะนำว่าแผนเหมาจ่ายนะครับสิบห้าล้านนั่นเองนะครับเราก็จะมีค่าห้องให้นะครับอยู่ที่ห้าพันห้าร้อย
อืม อืม
บาทต่อวัน แล้วก็มี โอ พี ดี ให้ด้วยนะครับผู้ป่วยนอกเนี่ยก็คือกรณีที่เราเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆนะครับสามารถที่จะเข้าไปพบแพทย์นะครับรับยากลับบ้านได้เลยนะครับอยู่ที่
อืม
หกพัน บาทต่อปี
กรณีผู้ป่วยในเนี่ยกับค่าห้องเนี่ยเขาแยกกันไหมครับ
กรณีผู้ป่วยในกับค่าห้องเขาก็แยกกันซึ่งค่าห้องของเราอย่างที่ผมบอกไปนะครับอยู่ที่ห้าพันห้าร้อย
เออ
บาทจะมีแค่ค่าห้องและค่าอาหารเท่านั้นนะครับ
อืม ส่วนค่ารักษาพยาบาลอะไรต่างๆ จะอยู่ในวงเงินใหญ่ของสิบห้าล้านเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับค่าพยาบาลค่าแพทย์นะครับจะเหมารวมอยู่ในสิบห้าล้านเลยนั่นเองนะครับ
อืม อ๋อแยกค่าใช้จ่ายออกจากกันเนาะ ลูกค้าก็ไม่ต้องกังวลใช่ไหมว่า
ใช่ครับ
เวลาไปนอนโรงพยาบาลแล้วค่าห้อง ห้าพันห้าร้อย เนี่ย จะต้องมาถูกหักค่าพยาบาลค่าแพทย์เยี่ยมค่าอะไรไม่ต้องกังวลในเรื่องนี้เลยใช่ไหมคะอ่ะต่อมาแล้วเรื่องสัญญาหลักละครับลูกทำไมบริษัทเราถึงให้ลูกค้าซื้อแค่ขั้นต่ำแค่ห้าหมื่นถ้าลูกค้าอยากซื้อแผนเยอะมากกว่านี้สามารถซื้อได้ไหมครับ
ที่บริษัทนะครับเลือกทุนประกันมาให้กับลูกค้าเนี่ยอยู่ที่ ห้าหมื่น นะครับเพราะว่าเราต้องการที่จะเน้นนะครับเป็นส่วนค่ารักษาพยาบาลเป็นหลักนั่นเองนะครับเพื่อที่ไม่อยากจะให้ลูกค้านะครับจ่ายเบี้ยแพงนะครับจนเกินไป
อื ม ให้ลูกค้าประหยัดเงินลงมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับแต่ว่านะครับถ้าเกิดลูกค้าเนี่ยมีความประสงค์นะครับที่อยากจะได้ทุนประกันสูงๆด้วยนะครับเราก็สามารถที่จะเลือกทุนประกันเพิ่มได้ด้วย
อืมในวงเงิน สิบห้า ล้านเนี่ยจะครอบคลุมการรักษาพยาบาล พวกโรคร้ายแรง โรคมะเร็งอะไรต่างๆด้วยไหมครับลูก
ครอบคลุมหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นมะเร็งนะครับไตนะครับหรือว่าแม้แต่โรคหัวใจก็ตามโดยเฉพาะมะเร็งนะครับบริษัทเนี่ยสามารถเคลมนะครับในส่วนของ
อื ม อืม
targeted therapy ได้ด้วยนั่นเองนะครับมันเป็นการจี้จุดเฉพาะโดยตรงนะครับ
อ๋อ อ๋อ อืม
ไม่ทำให้เกิดเอฟเฟกต์นะครับหรือว่าเกิดผลกระทบกับร่างกายนะครับ
อืม อยู่ในวงเงินใหญ่หรือเปล่าครับในการรักษามะเร็ง targeted เนี่ย
อยู่ในวงเงินใหญ่สิบห้าล้านเลยนะครับ
โอ้โห ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยเนาะว่าถ้าเกิดป่วยเป็นโรคมะเร็งแล้ว จะต้องเอาเงินที่ไหนมารักษาตัวเองเนาะ ซื้อแผนประกันแผนนี้ไว้สบายใจทุกอย่างเลยใช่ไหมครับลูก
ใช่ครับเพราะว่าการรักษาโรคมะเร็งแต่ละครั้งเนี่ยใช้เงินเนี่ย หกเจ็ด หลักเลยนั่นเองนะครับ
อืม เชื่อไหมคะว่าสาเหตุคนเกิดเป็นโรคมะเร็งเนี่ยมากอันดับหนึ่งเลยนะคะ มากกว่าอุบัติเหตุ มากกว่าโรคโควิดอีกด้วยนะคะ ถ้าเราไปดูสถิตินะคะ คนเป็นโรคมะเร็งเยอะมากๆ และการรักษาก็ใช้เงินเยอะค่อนข้างเยอะเนาะลูกเนาะใช่ไหมครับโอเค
ใช่ครับ
ถ้าเกิดลูกค้าอยากทราบรายละเอียดต่างๆ หรือรายละเอียดเพิ่มเติมหลังจากนี้สามารถที่จะจิ้มลิงก์นะคะ หรือว่าทัก inbox มาในครอบครัวประกันเราได้เลยใช่ไหมครับลูก
ใช่
ถ้าเกิดเราอยากเก็บเงินในกระเป๋าเราให้มันเหลือคงอยู่มาวางแผนอุดรอยรั่วทางด้านสุขภาพกันนะคะ อย่าลืมนะคะ ทัก inbox ครอบครัวประกันมานะคะ ถ้าต้องการรายละเอียดเพิ่มเติม